อ่ะทุกคนสวัสดีมาสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแบบ การแบบเข้าแอปนี้กันเลย เปิดล็อกคือ สมัครแอปนี้กันเลยนะทุกคน เอิม ก็คือ พอดีพอดีเรา พอดีมีคนลบแอปนี้เราก็เลยได้กลับมาอ่านให้ทุกคนดูกันเลย เอิมสิ่งตอนนั้นที่เราใช้มันก็คือเป็นแบบ บัญชีนี้เราใช้บัญชี ของเรานะคะ นี่ทุกคน นี่นะ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเราให้นะทุกคน ค่ะสุดยอด เอ๊ะ อันนี้ก็คือรุ่นพี่ในเกมนี้นะคะ เขาอายุประมาณ เขาอายุสิบหกนะคะ เขาสิบหก สิบหกปีแล้วก็น่าจะอยู่มสองมห้าหรือว่ามหกไม่รู้จำไม่ได้ นั่นแหละอันนี้คือรุ่นพี่ในเกมนี้นะคะ ส่วนรุ่นพี่อีกคนหนึ่งในเกมนี้ก็นี่ค่ะ เขาอายุสามค่ะ โอเคทุกคนนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครมีบัญชีใช่ไหม ถ้าใครมีบัญชีของเครื่อง อยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละทุกคน ก็คือสามารถแบบ แบบทำแบบเราได้ง่ายๆนะคะ ก็กดไปตรง Google ด้านล่าง Google Play นะคะด้านล่าง พอให้ไปหาด้านล่างแล้วก็กด Google Play ปุ๊บ มันก็จะขึ้นคำว่าบัญชีของเรานะคะ ก็กดไปตรง ที่บัญชีของเราหรือว่าถ้าใครอยากสร้างบัญชี บัญชีสลับแอป สลับแอปนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมนะคะ กดไปด้านบนแล้ว กดไปด้านบนสีฟ้านะคะ แล้วก็กดสีฟ้าไป ตลอดเลยนะคะ แล้วค่อยแบบ คือปกติใช่ไหมรุ่นพี่ในเกมนะคือแบบว่าทัก ทักอีกเวลาหนึ่งตอบอีกเวลาหนึ่ง <laughs> ก็ใช่ อันนี้แล้วก็คนที่ไลฟ์อยู่อยู่นะคะ หรือว่า อันนี้ก็คนที่ไลฟ์อยู่นะคะ หรือว่าแบบ แต่ว่ายูทูบเบอร์ที่ไลฟ์อยู่นะคะ บางคนก็มี YouTube นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมี YouTube กัน ใช่ ถ้าไม่มี YouTube แล้วก็ดู YouTube ได้ยังไง โอเค โอเค ไม่ถามแปลกๆไม่พูดตัวเองแล้ว อืม โอเค รู้เลยว่าเขาทำอะไรอยู่กินข้าว วันนี้เราก็จะมาเข้าไลฟ์คน
ไม่นะพี่ลุงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ช่างเลยหรอก โอเค อันนี้ก็ มาจากอะไรนี้ก็เราจะมาเลือกเข้าไลฟ์ใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราเคยเข้าอะไรนี้คนนี้ใช่ไหม มันคือมันเผลอกดเข้าไลฟ์เข้า เข้าไลฟ์เขาอะ ปกติเราก็จะเข้าไลฟ์คนน้อยๆนะคะ แป๊บนึงนะคะ เรามา รอให้เห็นแต่ละครกันแป๊บนะ อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เหมือนแบบว่าเขาไม่เปิดใหม่อะ จริงทุกคนนะคะ มันความจริงมันก็สามารถไปนั่งคุยกับเขาได้ด้วยนะคะ แต่อันนี้เขาปิดห้ามนั่งคุยนะคะ เราชื่อแพรไหมใหญ่อายุสิบขวบ อายุสิบปี ไลฟ์ทุกวันชอบสีฟ้าเพศหญิง รู้สึกเหมือนแบบว่าเขาแบบค้าง ทุกคนเราไปดีกว่า โอเคเขาค้างอ่ะ คุยอะไรดีหรอคะ อ๋อคุณนาเขาตอบมาแล้วกินข้าว เขาพอกินข้าวอยู่ และเราก็ เล่นเกมเล่นเกมอยู่อ่ะ นี่ทุกคนวิธีการอะไรก็คือกดไปตรงกลางแล้วก็กดโอเค รอแบบนี้กันเนาะ โอเค ปุ๊บมันก็จะขึ้นตาละครเราให้นะคะมันก็จะเป็น เราเอาหน้าไปใกล้ๆกล้องหรือว่าเน็ตมันช้า ทุกคนเน็ตช้า ทุกคน เดี๋ยวหนึ่งนะขอโทษดีนะ พอดีเน็ตมันช้า เอ็มมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะคะทุกคนกดไปตรงนี้กดไปตรงไลฟ์ก็พิมพ์ชื่ออะไรนะคะ มาค่ะอุยคุย กัน คือจะตั้งชื่อของไลฟ์ว่าชื่ออะไรก็ได้หรือว่าจะไม่ตั้งก็ได้นะคะทุกคน อันยา อันยาตากิมัสเดี๋ยว เฮกาโตอาริกาโตทุกคนทุกคนรู้จักคำว่าอาริกาโตไหมคะคำว่าอาริกาโตคือแบบว่าขอบคุณค่ะ นี่ก็ มาหาอะไรดูกันดีกว่า เป็นจีบิงกัน อาริกาโต ทุกคนคือความ สวัสดีค่ะคุณนายสวัสดีเอ๊ะ เอ๊ะ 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 สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะสามารถนั่งคุยกันสามารถมานั่งคุยกันได้ด้วยนะคะ
วันนี้เนี่ยพวกเราหน้าตาเหมือนกันเชียวนะ รู้หรือเปล่าว่าพวกเราถูกจับมาที่นี่เพราะอะไร
มันเหงา มันเหงา เหงา
พี่ไม้ จุ๊บแจงถือไม้อยู่ในมือและดูเหมือนว่ากำลังปีนขึ้นไปบนของเล่นเด็กนะครับพี่ไม้มุดรูเอาจุ๊บแจงสไลด์ไปแล้วโอ้โหเอาไม้ให้ตอนนี้จุ๊บแจงวิ่งวิ่งวิ่งหน้าตั้งเลยครับโอ้โหแต่ยังไม่พอพี่ไม้พี่ไม้เอามาให้จุ๊บแจงเรียบร้อยแล้วจุ๊บแจงพยายามสไลด์เพื่อเพิ่มความเร็วโอ้โห
เหงา เหงาก็เลยทักไปปกติมันไม่มีอะไร บางครั้งก็มาไลฟ์แก้เศร้ามั่ง นะคะบายค่ะบายค่ะ
พี่ไม้เอาคืนไป พี่ไม้เอาคืนไปหน่อยดิพี่ไม้จะไม่อยากตายพี่เอาไปเถอะ
บาย
เฮ้ยเอ้ยตอนนี้พี่ไม้ได้รับช่วงต่อจากไม้แล้วนะครับแล้วก็อ้าวคอหักตาย
บาย บายค่ะ
แกโดนเครื่องเล่นตีตาย
โอ้ยไม่อยาก ไม่รู้ว่ามันจะดูอะไรดี ถ้าเป็นแบบที่เราดูมันก็เป็นนางมันก็เป็น <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ห้ามเลย ไม่ห้ามเลยค่ะ ตามใจค่ะ โอ้ ทำไม ทำไมถึงแม่ต้องลบแบบนี้ด้วย ทำไมถึงต้องลบด้วย สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาสวัสดีค่ะ เอ๊ะ
ยืนเลย แพ้มา
จิบ
เนี่ย
เน็ตค้าง
ฮัลโหลแพ้ไหมอยู่
เหรอได้ยินไหมเน็ตค้าง เน็ตค้างสองรอบแล้ว
แล้วที่ตั้งชื่อแพรไหมใหญ่เนี่ยคืออะไรใหญ่
อ๋อ คือหนูชื่อแพรไหมใหญ่ไง เรียกได้สามแบบก็คือแพรไหมใหญ่หรือว่าแพรหรือว่าแพรไหม โอเค เข้าใจยัง เอ๊ะ เน็ตค้างจัง โอ้โห เน็ตโคตรค้างเลย จะดูอะไรดี จำชื่อไม่ได้ แป๊บนึง เอ๊ะแบบที่เราดู เอิมเอ๊ะ อ่าเน็ตค้างอีกแล้วอ่ะ เน็ตมันค้างตลอดอ่ะ โอเคเน็ตค้างแล้ว ไม่ใช่ ตัวไหนอ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม โอเคเน็ตค้าง เอ๊ะ พิมพ์อีกอันหนึ่งได้อีกอันหนึ่ง นั่นนี่ โอเคอะไรนี้โคตรเหงาเลยไปดีกว่า โอเคไปแล้ว ทุกคนคะมันก็จะแบบเนี้ยน่ะ มัน
ลาริตี้มีแต่คนน่ารักจังเลยอะ
ลอริตี้มีแต่คนน่ารักจังเลยอะ
<laughs> ทุกคนเอาจริงนะในเกมเนี้ยแหละ นี่แหละในเกมที่เอาไว้สร้างอวตารนั่นแหละมันมีแต่คนน่ารักค่ะทุกคน คือมันน่ารักมากอะ คือเพื่อนไปเข้ารักคนอื่นนะ โอริโอนายก็รู้นะว่าฉันพิมพ์ผิดอ่ะ เออเมื่อสองสามวันใช่ไหมนั่นแหละ สองสามวันสามวันที่แล้วใช่ไหมนั่นแหละ เราคือมันเรามีคือมันเราพิมพ์คำว่าอะไรแก้เหงาใช่ไหมความจริงมันเศร้าอ่ะก็เลยก็คือมันไลฟ์แก้เหงาเราความจริงก็คือเรามาไลฟ์แก้เศร้าอ่ะ มันเศร้าอ่ะ มันเศร้าอ่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณนายด้วยนะคะ ทุกคนรู้ไหมทำไมถึงเราเอาตัวละครแบบนั้น คือเราทำให้เรามีกำลังใจนะทุกคนแต่ มันไม่ได้อะทุกคน เออทุกคนเราลืมโปรโมทช่องเราเลยนี่นะทุกคนช่องเราชื่อแพรไหมใหญ่นะนี่อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนี่เราลงคลิปไปเยอะมากมาดูคลิปเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เออกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย